เอาของขายริมทางเมืองฮาน
ไหนเอ๊ะที่นี่
อันนี้ก็อันนี้ที่กินอะไรอย่างเงี้ย
ออกร้อน
ออกร้อนนะ
อันนี้ไก่มันได้เกินนี่
นี่หอย
เอา
อันนี้หอยยัก
นี่ก็เฮงอันนี้
อันนี้
ก็เปิ้นมากระจายที่ถุงนี่มึง
เอาดิเอานี่แค่5 ปากได้
เอาใบนั้นมาปองมาแล้วกันมากันเอา
ใบ
เฮียงมาเนี่ย
เอาเฮียงนี่
แล้วกันมา
อันหอยนี่เอามือปล่อย
จะซื้อไปฝากใครหลง ฮะซื้อไปให้ใคร ไปกินจ้อมน่ะ
เอามือปล่อยก็ใหญ่อยู่
ให้เป็นหอยยักษ์ของเฮาเนี่ย
เจ๊ของเงี้ยมันทางเมียวกันน่ะเนี่ย
อันนี้เป็นโคอันนี้หวานอันนี้ก็หวาน
เจอ
เลี้ยงอะไรกัน
อันนี้เป็นแกงนี่คนโคใช้ผสมกับมาอีอ่ะคนแกงใส่ผสมแผ่นเจ้าไม่ก็จุ่มออกกับมาอีก
<laughs>
ใส่เลย
หอยซ้ำหอยอะไร
ไว้ก่อนเดือนไหน
อันนี้ก็หาปลา
อันนี้ขายดีนะเนี่ย ขายดีนะ
ปลาไปร้าน
เอ๊ะนะเปิ้นอ่ะเปิ้นมา
เอารอ
ของขายเมืองยองเนี่ยของขายริมทางเมืองยอง
หาเห็นนี่กะ
มีทั้ง เนื้อพานเนี้ย
เอานี่ม่านเอานี่ม่านนี่ม่านนี่ม่าน
เนื้อพาน
เขานี่มานี่ผมเอา
เอาเลี้ยงเจ้าของอันนี้เลี้ยงม่านเนี่ย
อันนี้ก็3 เหเอาเนี่ยเลี้ยงสองห้องนี้
เอาเลี้ยงเจ้าของ ม่านแต่ที่เมาเนี่ยเนาะ
ของขายริมทางเมืองฮาน ของขายริมทางเมืองฮาน ระหว่างทางเมืองยอง ไป เชียงตุง
ปีก็มั่วเดี๋ยว
ได้กี่วัน